พี่น้องครับมื้อนี้มาจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ มาส่งมอบรถมื้อนี้พี่เราไปหาอยู่ร้านเลยนะครับเพิ่นไปหาอยู่ร้านเพิ่นไปเบิ่งรถนะครับ ว่าอยากได้เอ่อเงินราคาสักสองแสนกว่านะครับ พอดีก็มีรถคันนี้เอาให้พี่เรานะครับ ซึ่งซึ่งไปเบิ่งรถวีโก้หรือว่ายังไง
ก็
ไปเบิ่งว่าอะไรก็เอาแม่นบ่เอออยู่ในเงิน
อ๋อครับ
เพราะว่าติดตามช่องนิพนธ์มา จักปีแล้วก็พี่
ปีกว่าๆนี่นะครับ
ปีกว่าๆนะครับล่อรถอยู่ครับล่อรถลดราคานะครับรถคันนี้รถมาขาดทุนเป็นแสนนะครับ แต่ก็ย่อมขายกะยาเพราะว่าบ่มีกำไร ผมก็เข้าใจอยู่ดอกเพราะว่าการค้าขายมันบ่ได้ทุกท่านพี่ก็ห้องหูเนาะ
ครับ
ครับปีอ้อยปีใดอ้อยหลายก็ได้เงินหลาย ปีใดอ้อยเอ่ออ้อยหน่อยเอออ้อยหลายก็ได้เงินหน่อยเพราะว่าเขากดราคาลงมาสิแม่นบ่ล่ะเออมันก็ทั่วไปนะครับบ่บ่ได้เสมอไปนะครับ
หลาย แม่นครับ
การเกษตรค้าขายก็เหมือนกันหมดนะครับ ถ้าไผนะครับ อ่าอยากได้รถนะครับ ฝากติดตาม พี่มักบอรถคันนี้
ครับ มักอยู่ครับ
แมนบอ
ครับ
โอเคนะครับ ชอบไอ้ให้ร้านให้ร้านร้านไส้ขับเป็นป่ะพี่
ครับ
อ่าพี่เราอยากอายนะครับเพิ่นก็เลยบ่อยากบอกไปใดเดี๋ยว เขา <laughs> ขอบอกไหมยิ้มสวยๆนะครับ ขอบคุณพี่มากๆนะครับ ผมครับลาไปก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าผมสิไปชัยนาทมื้อหน้าจะพอกันไหมครับผม สวัสดีครับ
ครับ